สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องของอาถรรพ์หมายเลขเก้าของเชลซีกันหน่อยนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าลูกากูนั้นได้ย้ายออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ข่าวนั้นคืออินเตอร์มิลานกับเชลซีตกลงราคาค่าตัวกันได้แล้วครับ ว่าจะยืมในราคาเท่าไหร่ ย้ำว่ายืมนะครับ เพราะว่าแหมซื้อมาถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านยูโรนะครับ ราคาสูงทีเดียว เก้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์จะให้ขายขาดขาดไปเนี่ยก็โอ้โหขาดทุนน่าจะย่อยยับเกินครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเชลซีเลยเลือกที่จะปล่อยแบบยืมตัวไปก่อน ทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องอาถรรพ์หมายเลขเก้าครับ หลายๆคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะลูกากูไม่ดีเองหรือเปล่า หรือเป็นเพราะอาถรรพ์หมายเลขเก้ากันแน่ ลูกากูย้ายมาอยู่กับเชลซีโดยสวมเสื้อหมายเลขเก้านะครับ โดยก่อนหน้านี้หมายเลขเก้าคนเดิมของเชลซีนั่นคือแทมมี่อับราฮัม แทมมี่อับราฮัมนั้นลงสนามให้กับเชลซีไปก็ เจ็ดสิบเก้า นัดยิงได้ สามสิบ ประตู ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ แต่ว่าก็ย้ายไปอยู่กับโรม่าหลังจากที่ไม่สามารถจะเบียดตำแหน่งตัวจริงในยุคของโทมัสทูเคิลได้นะครับ อับราฮัมเองก็ตกเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่ ทูเคิลไม่ได้ใช้งานเขาซะมากเท่าไหร่เลยย้ายไปอยู่กับโจเซ่มูรินโญ่ที่โรม่านะครับ ขณะที่ทางฝั่งของลูกากูย้ายมาแล้วก็สวมหมายเลขเก้า ช่วงแรกนะลูกากูเล่นดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดี ออกสนามเกมแรกลงเล่นเจออาร์เซนอล โอ้โห ก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ ช่วยให้ทีมเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ ยิงหนึ่งประตูด้วย หลังจากนั้นผลงานเชลซีก็ดีเรื่อยๆนะครับ เกมถัดๆมาก็มีประตูเรื่อยๆครับ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาการบาดเจ็บหลังจากนั้นทำให้ลูกากูเองหลุดฟอร์มไปแล้วก็เล่นไม่เข้ากับระบบกลับมามันเหมือนกับไม่ใช่ลูกากูคนเดิมไม่เข้ากับเพื่อน ไม่ได้เคลื่อนที่ตามแบบที่ทูเคิลอยากได้ ก็กลายเป็นว่าไม่ได้อยู่ในทีมชุดหลักที่ทูเคิลนั้นเรียกใช้งาน แฟนเชลซีโอ้โหลูกากูไม่วิ่งบ้างละ แต่ลูกากูเป็นศูนย์หน้าแบบนี้อยู่แล้วครับเป็น post play ครับ เป็นศูนย์หน้าที่คอยหันหลังเล่นครับ หันหลังเล่นกับประตูพิงแล้วให้เพื่อน สังเกตในเกมกับอาร์เซนอลครับเขามีประโยชน์มากๆ แต่ว่าพอไปเล่นเรื่อยๆแล้วมันเหมือนไม่เข้ากับสไตล์ที่ทูเคิลอยากได้ซะอย่างนั้น ย้อนไปดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าหมายเลขเก้าของเชลซีที่เข้ามาแล้วแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จมีใครบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเฮอร์นันเคสโปก่อนเลย เคสโปย้ายมาในปี สองพันห้าถึงสองพันหก นะครับ ตอนนั้นย้ายมาจากอินเตอร์มิลาน ค่าตัวประมาณ สิบหกจุดแปด ล้านปอนด์ เคสโปมาก็ เจ็ดสิบสาม เกม ยี่สิบห้า ประตู ก็เป็นช่วงที่เลยจุดพีคของเขามาแล้วนะครับ ถือว่าสอบผ่านไหมก็ถือว่าเสมอตัว แฟนๆอาจจะคาดหวังมากกว่านี้ แต่ว่าผมมองว่ามันก็มันก็ดีระดับหนึ่ง หลังจากนั้นหมายเลขเก้าที่ทุกคนต้องแปลกใจคือคาลิสบูลาลูส นี่เป็นกองหลังครับ กองหลังใส่หมายเลขเก้าเลยครับ เพื่อจะ ถอนอาถรรพ์หมายเลขเก้าออกไป ย้ายไปจากฮัมบูร์กนะครับลงสนาม ยี่สิบ เกม แน่นอนครับ ไม่มีประตูครับบรูโน่เป็นกองหลังอยู่แล้วครับยกย้ายมาในยุคของโชเซ่มูรินโญ่จากนั้นครับคนที่มาสวมหมายเลขเก้าต่อเนื่องในปี สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด เป็นสตีฟซิดเวล ซิดเวลเองก็ ยี่สิบห้า นัด หนึ่ง ประตู ไม่ใช่ศูนย์หน้าอยู่แล้วครับ เพราะงั้นเอามาวัดอะไรมากไม่ได้ จากนั้นหมายเลขเก้าตกเป็นของดาวรุ่งของทีมครับทางด้านของฟานโกดีซานโตก็ย้ายมาจริงๆอ่ะอยู่กับทีมมาสักพักแล้วก็ถูกดันขึ้นมาชุดใหญ่ สิบหก นัดไม่มีประตูเลยครับดีซานโต เข้ามาเล่น อาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์หมายเลขเก้าแต่ที่มันชัดที่สุดครับอาถรรพ์หมายเลขเก้าที่เข้ามาแล้วมันชัดที่สุดคือเฟอร์นันโดตอเรส ค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ตอนนั้นหลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่ ดูเหมือนจะกดดันตอเรสด้วยและตอเรสเองก็เล่นไม่ค่อยดีเหมือนสมัยสวมเสื้อลิเวอร์พูลด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เกมครับยิงไป สี่สิบห้า ประตู ถึงแม้ว่าจะมีโมเมนต์ที่น่าจดจำของตอเรสแต่ว่าแฟนๆคาดหวังมากกว่านั้นครับหลายคนมองว่าที่ตอเรสเล่นไม่ดีเพราะอาถรรพ์หมายเลขเก้าหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเรื่องของอาถรรพ์หมายเลขเก้าของเชลซีจากนั้นก็ไล่มาเรื่อยครับหมายเลขเก้าไม่ประสบความสำเร็จเรื่อยมาตั้งแต่ราดาเมลฟานเกาครับปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก สิบสอง นัด หนึ่ง ประตูเท่านั้น ต่อเนื่องด้วยอัลวาโรโมราต้าโอ้ตอนนั้นแย่งกันใหญ่ครับว่าแมนยูจะเอาโมราต้าเชลซีจะเอาลูกากูไปไปมาสลับกันซะอย่างนั้นครับกลายเป็นโมราต้ามาอยู่เชลซีลูกากูไปอยู่แมนยูโมราต้าย้ายมาค่าตัวแพงมากๆหกสิบหกล้านเลยนะครับแล้วก็สวมหมายเลขเก้าครับ หมายเลขเก้าที่ว่านั้นเจ็ดสิบสองเกมยี่สิบสี่ประตูน้อยอีกแล้วครับแฟนเชลซีอีกแล้วคิดอีกแล้วว่าโอ้หมายเลขเก้าแน่ๆเลยจากนั้นก็เป็นกอนซาโลฮิโกอินที่ย้ายด้วยสัญญายืมตัวจากยูเว่มาก็สิบแปดนัดห้าประตูครับหมายเลขเก้าอีกแล้วครับ แล้วก็มาสู่ยุคของแทมมี่อับราฮัมในช่วงที่เชลซีนั้นไม่สามารถที่จะซื้อนักเตะมาได้ครับโดนเรื่องของปัญหาเรื่องการซื้อขายตัวนักเตะแลมพาร์ดก็ดันผู้เล่นที่เป็นอะคาเดมี่หรือว่าดึงมาจากการยืมตัวกลับมาแทมมี่อับราฮัมนะก็ผลงานยอดเยี่ยมในช่วงแรกนะครับถึงแม้ว่าจะใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยแต่ก็ถือว่า แจ้งเกิดได้ในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดแต่อย่างที่บอกครับพอเป็นโทมัสทูเคิลแล้วเขาไม่สามารถจะเบียดได้ทำให้ทางด้านของ อับราฮัมเองก็ต้องย้ายออกไปทิ้งภาระหมายเลขเก้าไว้ที่โรเมโลลูกากู และก็อย่างที่บอกครับลูกากูไม่ประสบความสำเร็จในการกลับมาเชลซีครั้งนี้กับหมายเลขเก้าของเขาและก็ย้ายกลับไปที่อินเตอร์อีกครั้ง คุณผู้ชมลองคิดดูหน่อยนะครับว่าถ้าเชลซีจะซื้อศูนย์หน้าคนใหม่ หมายเลขเก้า จะตกไปที่ศูนย์หน้าคนนั้นหรือไม่หรือ จะไม่ให้ใครใส่หมายเลขเก้าอีกแล้วเพราะมันอาถรรพ์เหลือเกิน คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับหลายๆคนพิสูจน์มาแล้วว่ามันมีจริง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ